สวัสดีค่ะ พี่มิ้นวัชรินยานะคะ จากช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับลานท่านๆนะคะ เป็นมุม ในบ้านของพี่มิ้นเองนะคะ ก็ สร้างท่านตั้งแต่ย้ายมาอยู่ บ้านนี้กับคุณพ่อนะคะที่จังหวัดชลบุรีนะคะ ก็เพื่อให้ได้มีถ้าสำหรับตัวเองนะคะ ก็ยิ่งมีความอบอุ่นมากขึ้นนะคะ แต่ว่าใช่เราก็ต้องปฏิบัติธรรมอยู่นะคะ ต้องปฏิบัติธรรม ให้สมควรแก่ธรรมนะ ที่เราจะได้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สูงๆนะคะ แล้วก็มีคุณมีบุญญาธิการมาไว้ที่บ้านนะคะ บ้านเราก็ คุณแม่หรือว่าทุกๆคนก็ปฏิบัติธรรมนะคะ แต่ว่าปฏิบัติธรรมได้มากได้น้อยแค่ไหนเนี่ย เอาเป็นว่าเราต้องมีความซื่อสัตย์กับตัวเองนะคะ คือมันก็วัดกันไม่ได้หรอกว่าอย่างไหนถึงมาก อย่างไหนถึงน้อยนะคะ เอาเป็นว่าเราต้องดูแล ความซื่อสัตย์ตรงนี้ของตัวเองให้มันดีงามก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าถ้าเหมือนกับ การปฏิบัติเนี่ยจริงๆมันเป็นไปเพื่อละกิเลสนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดลิงก์มาเชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็ใช่อยู่นะคะ ถ้าเกิดปฏิบัติไม่พอเวลาที่มีองค์ปางบารมีใหญ่ๆอะไรเงี้ยจริงๆเขาถึงให้ไปอยู่ที่วัด <laughs> เพราะว่า คนในบ้านจะร้อนนะคะ แต่อย่างบ้านพี่มิ้นอย่างเงี้ยก็คือเป็นบ้านที่ นั่นในส่วนตัวพี่มิ้นเอง หรือว่ามีเคสหรือคุณแม่อย่างเงี้ยก็ถือครองพรหมจรรย์ตั้งแต่เราเริ่มที่จะจริงจังในการปฏิบัติ นะคะ ไม่ใช่ว่าการปฏิบัติกับท่านหรืออะไรต่างๆนานาเราตอนแรกนะมันคือความเข้าใจแบบนั้นอยู่ แต่ว่าพอไปไปมาๆแล้วเราก็คือปฏิบัติเพื่อการปฏิบัติเพื่อการละกิเลสนี่แหละนะคะ แต่ทีนี้มันก็ทุกอย่างมันก็เชื่อมโยงกันนะคะ เป็นวงวาน ครอบครัวสายใยสายยาน <laughs> พญาเพชรภัทรนาคราชนะคะ ด้านหลังคือองค์ท่านเจ้าย่าศรีนาถนพนะคะ คือทุกอย่างมันก็ไม่ได้มีอะไรตายตัวแต่มันอยู่ที่ความเหมาะสมด้วยความบุญสัมพันธ์ด้วยนะคะ วันนี้สิ่งที่พี่มิ้นอยากจะมาพูดในคลิปนี้ก็คือว่า เวลาที่เรา เกิดนิมิตฝันขององค์พญานาคนะคะ จริงๆอ่ะ topic พวกนี้มันมีพูดกันเยอะมากนะคะ แล้วตัวพี่มิ้นเองเนี่ยจริงๆไลฟ์สดเมื่อกี้ก็เพิ่งพูดไปเรื่องนี้นะคะ แต่อยากมาขยายความแล้วก็ทำเป็นคลิปสั้นๆ เผื่อว่าจะได้เอาไปแบบเหมือนกับคนไม่มีเวลาฟังนะคะ ว่าเราถ้าเกิดสมมติฝัน แล้วก็ถึงเสด็จปู่เสด็จย่าองค์นู้นองค์นี้บอกว่าพระนามนู้นพระนามนี้อะไรเงี้ยแล้วก็มีเรื่องราวต่างๆมากมาย ท่านมาแก้ของให้ท่านมาบอกอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือ แล้วก็เราเองตื่นเช้ามา ปักธูปกลางแจ้งนะคะ แล้วก็ดันมีนภานิมิตเป็นรูปพญานาคหรืออะไรด้วยนะคะ แล้วทีนี้เราเองก็ยังไม่มั่นใจอีกนะคะ หรือว่าใจลึกๆก็มั่นใจหรืออยากให้เป็นอย่างนั้นจริงๆก็ไม่รู้แต่ว่าก็พยายามสอบหาผู้รู้ในการสอบถามนะคะ คือทุกๆอย่างอะนะเหมือนพี่มิ้นเลยจริงๆเหมือนพี่มิ้นเลยนะคะ ที่ฝันแล้วฝันก็ฝันเอง ฝันก็ชัดเรื่องราวก็ชัด แล้วก็แถมตื่นมานะคะปักธูปอะไรอธิษฐานอะไรมีนภานิมิตมาด้วยจะถามไหมคะในใจลึกๆเราเชื่อไหมนะคะ มันก็ยังมีข้อขัดแย้งมันก็ยังมีข้อที่จะทำให้เราสงสัยนะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเรายังมีความไม่แน่ชัดจิตใจเรายังสื่อสารพวกนี้ได้ไม่ชัดเจนนะคะ ความไม่มั่นใจมันก็ยังมีอยู่เท่านั้นนั่นแหละไม่ว่า จะมีอะไรมาก็ตามนะคะ อย่างพี่มิ้นนะ ถ้าเกิดสมมติเป็นสมัยเมื่อก่อนนะ ต่อให้เสด็จพ่อองค์เพชรมาปรากฏอยู่ตรงหน้า หน้าเลยก็ยังไม่อยากจะเชื่อ เพราะว่าเราไม่มั่นใจว่าตัวจริงตัวปลอมมีใครแปลงร่างมาเป็นเสด็จพ่อองค์เพชรหรือเปล่า มันก็เป็นไปได้นะคะ หมายถึงว่าจริง ๆ มันก็เป็นไปได้ แต่ว่าเวลาที่สิ่งนี้มันจะยุติคำถามในใจเรานะคือการปฏิบัติธรรม การปฏิบัติธรรมจริงๆมันไม่ได้เป็นไปเพื่อเรื่องอะไรพวกนี้เลยนะคะ แต่มันเป็นเรื่องของการขัดเกลาภายในที่ทำให้จิตใจเรามั่นคง จิตใจมั่นคง การเห็นนะคะ เห็นธรรม เห็นอารมณ์ เห็นจิต เห็นใจตามความเป็นจริง มันก็สิ่งเนี้ยมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะฐานจิตอะมันเป็นฐานการรับรู้อะนะคะ การรับรู้ในเรื่องภายนอกเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนั้นด้วยนะคะ เห็นก็จะเห็นของจริง <laughs> เห็นก็จะเห็นของจริง หรือไม่เห็นไม่ของจริงแต่จิตใจไม่ลังเลสงสัยมันไม่ได้ไปให้ค่า ว่าจะต้องหาให้ได้รู้ให้ได้ และจิตใจที่สะสมแต่ละขณะไปในความมั่นคงในอารมณ์ ในความไม่หวั่นไหวไปในความสงสัยอะไรประมาณนี้แหละนี่มันจะรวมตัวกันนะคะทำให้สิ่งที่อยู่เชื่อมโยงกับเราอยู่เนี่ยคือสิ่งที่เป็นเรียกว่าโลกทิพย์เนี่ยนะคะเขาก็จะคัดตัวเองอยู่ด้วย เพราะว่าคือถ้าเกิดเป็นเทพไม่ดีเนี่ยเขาจะชอบที่เราสนใจในอภินิหารในอะไรต่างๆนานาแบบนี้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเทพมีธรรมเนี่ย ท่านจะไม่ได้ท่านจะกลัวด้วยซ้ำนะคะในการเข้าใกล้มนุษย์ที่หลงนะคะท่านก็จะอยู่อย่างผู้ที่เหมาะสม แล้วก็จริงๆเราต้องการให้ปฏิบัติธรรมถ้าธรรมะเราเจริญนะท่านจะอยู่แต่ธรรมะเราไม่เจริญนะคะ เทพที่อยากจะอยู่ก็คือเทพที่เหมือนกับ กิเลสอะนะ <laughs> เทพฝ่ายที่แบบว่าเขาก็อยากจะให้เราเชื่อในอภินิหารของเขาให้เราศรัทธาเขาให้เรามีเขาให้เราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พึ่งพาในตัวเขานะคะ แต่เทพที่เป็นโสดาบันขึ้นไปอย่างเงี้ยก็จะสอนให้เราพึ่งพระรัตนตรัยสอนให้เราพึ่งตัวเองนะคะ แล้วก็ไม่ได้ต้องการ จะมาให้เรายึดติดอะไรในองค์ท่านนะคะ มันก็ ค่อนข้างที่จะต้องละเอียดนะคะทำเป็นธรรมะขั้นละเอียดเนี่ยเราปฏิบัติธรรมไปเราก็จะรับรู้ได้นะคะ ถ้าเราต้องซื่อสัตย์กับตัวเองนะซื่อสัตย์กับอารมณ์ธรรมซื่อสัตย์กับอารมณ์ความยินดีพอใจในการรับรู้เรื่องเหล่านี้ด้วยตัวเองดังนั้นนะพี่มิงก็ขอย้ำไว้อีกทีหนึ่งนะคะว่า ถ้าเราไม่แน่ใจนะว่าเราอยากจะให้ใครเขาตอบให้มันถูกใจเรายังไง เราไม่ต้องไปถามใคร ปฏิบัติธรรมไปนะคะเดี๋ยวสักวันหนึ่งเราก็จะได้รับรู้ถ้าธรรมะเราไปถูกที่นะ <laughs> เราก็จะได้รับรู้สิ่งที่มันเป็นจริงเองนะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องเฉพาะบุคคล มันเป็นเรื่องเฉพาะ เขาเรียกว่าอะไรอะถ้าเกิดเรามีกรรมมีเวรมากับท่านจริงๆเนี่ยถ้ามันจะได้รู้มันก็ต้องได้รู้ แต่จะได้รู้ด้วยจิตประเภทไหนเนี่ยมันสำคัญนะคะ เพราะจิตที่รับรู้เนี่ยเป็นจิตที่ ไหลไปตามสิ่งที่น่าสนใจเงี้ยเราก็จะเวียนว่ายตายเกิดมาสนใจเรื่องพวกนี้ไปไม่หยุดอะนะคะ เพราะเรื่องพวกนี้มันน่าสนใจอภินิหาร สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันเป็นสิ่งที่มันทำให้อารมณ์เราอ่อนไหวค้นหาอดีตชาติใครไม่อยากรู้นะคะแต่ว่าเราจะทำยังไงกับการที่รู้บ้างรู้ชัดรู้ไม่ชัดแล้วอะไรความสับสนวุ่นวายภายในใจเงี้ยเราจะระงับมันได้ด้วยการปฏิบัติธรรมนะถ้าเกิดใครลองปฏิบัติธรรมด้วยอารมณ์พวกนี้นะคะจะได้ธรรมะค่อนข้างเร็วนะคะได้ธรรมะค่อนข้างเร็วดังนั้นพี่มินก็ขอฝากไว้นะคะถ้าเราไม่รู้ว่าเราต้องการอะไรอย่าไปคุยกับใครเขามันเหมือนกับชวนเขาทะเลาะเปล่าๆหรือไม่ก็ชวนให้เขามาขัดใจเราถ้าเกิดเขาแนะนำหรืออะไรไม่ตรงตามใจเราเราก็โกรธเขาอย่างเงี้ยมันสร้างเวรสร้างกรรมกันเปล่าๆนะคะดังนั้นก็เรื่องพวกนี้ก็พยายามดูแลกันให้ตัวเองแล้วก็เราจะรู้ได้ไงว่าใครเป็นผู้รู้จริงรู้ไม่จริงครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์สายปฏิบัติท่านก็ไม่ค่อยจะชอบพูดเรื่องพวกนี้ด้วยนะคะ ก็ มันก็พูดยากนะคะมันก็พูดยากแล้วผู้ที่ เหมือนกับประกาศว่าเป็นผู้รู้หรืออะไรไม่ได้ดูถูกใครนะคะแล้วตัวเองอย่างเงี้ยก็ยังเช่นเดียวกันเลยเราเองก็ยังจะต้องระวังเรา ก็ยังจะต้องพึ่งเข้าหาธรรมะกันพึ่งหาสติเหมือนกันเลยนะคะดังนั้นเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าเขาเป็นที่พึ่งพาเราได้จริงๆนะคะเราก็ทำตัวเองให้เป็นที่พึ่งพาตัวเองดีกว่านะพี่มิ้นแนะนำแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะแนะนำอย่างผู้ที่ เข้าใจอะเราเข้าใจนะไม่ใช่ว่าไม่เข้าใจเราก็ไม่เคยดูถูกความแสวงหาความรู้ของใครนะคะแต่ว่าเราก็ผ่านมาเยอะนะ <laughs> กับการไปดิ้นรนไว้ที่อื่นอะไรเงี้ยเราก็อยากให้เราอยากเป็นมิตรแนะนำทุกท่านในความปรารถนาดีจริงๆนะว่าวิธีการจัดการสิ่งพวกนี้มันต้องทำยังไงนะคะก็ต้องอดทนนะอดทนหน่อยแล้วปฏิบัติธรรมไปนะปฏิบัติธรรมไปมันทั้งละกิเลสมันทั้งต่างๆนานามันมีแต่ดีอ่ะนะคะโอเคงั้นพี่มินก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชแล้วก็เพจอัญมณีเพชรเกศแก้วด้วยนะคะโอเคนะคะสวัสดีค่ะ